ธรรมาภิบาลไม่ว่าจะนำไปใช้ในภาครัฐ หรือเอกชนก็นับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกวันนี้เราล้วนอยู่ในโลกวัตถุนิยมและบริโภคนิยม ซึ่งอาจทำให้ผู้ปฏิบัติงานหลงลืมภาระรับผิดชอบตามหน้าที่ของตน และใช้อำนาจจากตำแหน่งหน้าที่ หรือใช้เงินที่ไม่ใช่ของตนเองในทางที่ผิดได้อย่างง่ายดาย ภาระรับผิดชอบมีลักษณะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอย่างน้อยสองฝ่าย ฝ่ายแรกเป็นบุคคลผู้มอบหมายอำนาจหน้าที่ของตนให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง Accountability Holder หรือผู้ว่าจ้างหรือตัวการ Principal ฝ่ายที่สองเป็นบุคคลผู้รับมอบอำนาจหน้าที่ให้กระทำการบางอย่างแทนฝ่ายแรก Accountability Holder หรือผู้รับจ้างหรือตัวแทน Agent การที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดมีภาระรับผิดชอบต่ออีกบุคคลหนึ่ง หรือถูกผูกมัดให้ตอบคำถาม หรือให้คำอธิบายชี้แจงเหตุผลเกี่ยวกับการกระทำหรือไม่กระทำแก่อีกบุคคลหนึ่ง และต้องยอมรับถึงผลพวงที่ได้ติดตามมาทั้งในเชิงบวกหรือลบนั้น เป็นสภาพการอันเกิดจากบุคคลดังกล่าวได้รับมอบอำนาจหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่แทนอีกบุคคลหนึ่ง หรือ act on behalf on another person นั่นเอง บุคคลผู้ซึ่งมีภาระรับผิดชอบต่ออีกบุคคลหนึ่งนั้น จะต้องพยายามเก็บบันทึกข้อมูลสารสนเทศที่มีความถูกต้องและน่าเชื่อถือไว้ เพื่อสำหรับใช้เป็นประโยชน์ในการรายงาน ชี้แจง และอธิบายให้เหตุผลประกอบ ในขณะเดียวกัน บุคคลผู้ซึ่งมอบหมายภาระหน้าที่ให้บุคคลดังกล่าว ยังจำเป็นต้องมีกลไก หรือเครื่องมือในการควบคุมที่เหมาะสม เพื่อทำให้ตนเองมั่นใจได้ว่า บุคคลผู้ซึ่งมีภาระรับผิดชอบนั้น จะดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายให้บังเกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับภาระรับผิดชอบของการบริหารราชการแผ่นดินนั้น ไม่ใช่แค่นักเรียนหนึ่งคน หรือหนึ่งโรงเรียน แต่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนทุกคน ดังนั้นหลักการตัดสินใจและการกระทำใดๆ ก็จะมีลักษณะเป็นเรื่องของส่วนรวมทั้งสิ้น นั่นคือ รัฐบาลต้องมีภาระรับผิดชอบ และตอบสนองต่อประชาชนพลเมืองทุกคนในสังคมอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไม่ใช่พยายามสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะความพึงพอใจเป็นเรื่องของส่วนบุคคล ไม่ใช่ประโยชน์สาธารณะอันเป็นของสังคมโดยรวม ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาสมดุลของอำนาจ จึงต้องมีฝ่ายนิติบัญญัติเป็นผู้กำหนดกรอบเจตนารมณ์ของกฎหมายให้ฝ่ายบริหารนำไปปฏิบัติให้บรรลุผล ระบบการควบคุมภายนอก เป็นการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารราชการแผ่นดิน คือบทบาทหน้าที่ขององค์กรอิสระร่วมกับเสียงของประชาชน มิติใหม่ของภาระรับผิดชอบมุมมอง2มิติคือ 1. มิติเชิงวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมาย คือ จะให้ใครรับผิดชอบเรื่องใด มุ่งเน้น Input และ Process 2. มิติเชิงสถาบัน คือ ใครรับผิดชอบต่อใคร ความสัมพันธ์เป็นลักษณะอย่างไร มอบหมายไว้วางใจให้เป็นไปตามแผน นโยบาย กฎเกณฑ์ หรือข้อบังคับ Compliance Based Accountability ภาระรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจรัฐ ต่อการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน แสดงข้อมูล รายการสถานะทางการใช้จ่ายเงิน ต้องมีภาระรับผิดชอบต่อผลงาน มุ่งเน้นถึงผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงาน บริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ มุ่งเน้นความสำคัญต่อคุณภาพ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และความคุ้มค่าของเงิน มิติเชิงสถาบันคือ ใครรับผิดชอบต่อใคร ความสัมพันธ์เป็นลักษณะอย่างไร ข้อแรก ความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ได้แก่ ภาระรับผิดชอบทางการเมือง ประชาชนจะสามารถอาศัยกระบวนการทางการเมือง เช่น การออกเสียงเลือกตั้ง เป็นวิธีทางในการควบคุมการทำงานของฝ่ายการเมือง ภาระรับผิดชอบทางราชการ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างข้าราชการประจำและรัฐมนตรีเจ้าสังกัด โดยการนำนโยบายของผู้บริหารราชการแผ่นดิน ฝ่ายการเมืองไปปฏิบัติให้บรรลุผล ภาระรับผิดชอบทางการบริหารจัดการ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารสูงสุดกับองค์กรบริหารสูงสุดของหน่วยงานที่ผูกพันต่อผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานให้เป็นไปตามข้อตกลงว่าด้วยผลงาน ภาระรับผิดชอบทางกฎหมาย เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ ซึ่งเป็นผลจากการถ่วงดุลอำนาจทางการปกครอง โดยการวินิจฉัยหรือตัดสินชี้ขาดกรณีข้อพิพาทต่างๆ ภาระรับผิดชอบทางการบริหารปกครอง เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายปกครองและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ อันเป็นผลมาจากความพยายามในการเสริมสร้างหลักประกันให้แก่ประชาชน และการแก้ไขปัญหาทั้งในส่วนของการควบคุม ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ และการใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้เป็นไปอย่างซื่อสัตย์สุจริต ถูกต้อง และยุติธรรม
อยากขอให้ช่วยอธิบายเรื่องความสัมพันธ์ในบริบทของการบริหารปกครองบ้านเมืองแนวใหม่ค่ะ
ส่วนของการปกครองบ้านเมืองจะมี2ประการที่สำคัญครับ คือ 1. ภาระรับผิดชอบต่อสาธารณะ กับ 2. ภาระรับผิดชอบต่อตลาดครับ ซึ่งภาระรับผิดชอบต่อสาธารณะนั้น คำว่าสาธารณะในที่นี้หมายถึงประชาชน ชุมชน องค์กรประชาสังคม สื่อมวลชน และกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ จึงทำให้การบริหารราชการแผ่นดินจะต้องเป็นไปอย่างเปิดเผย และสามารถให้ประชาชน หรือกลุ่มบุคคลฝ่ายต่างๆ มีโอกาสเข้ามาร่วมสังเกตการณ์ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ร่วมดำเนินงาน หรือเป็นผู้ตรวจสอบและประเมินผลมากขึ้น อันเป็นไปตามกระแสแนวความคิดเกี่ยวกับประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมครับ ส่วนภาระรับผิดชอบต่อตลาดนั้น จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลและระบบตลาด โดยเฉพาะการลดการผูกขาดของภาครัฐ หรือการปรับให้เข้าสู่สภาพการแข่งขันในระบบตลาด และการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการแข่งขันในการจัดบริการสาธารณะ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีทางเลือกมากขึ้นครับ และก็มาถึงความสัมพันธ์ต่อตนเองและวิชาชีพครับ
อันนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวและวงการของตัวเองครับ คือเป็นความสัมพันธ์ต่อตนเองและผู้ร่วมวงการวิชาชีพเดียวกันครับ
จริงครับ ความผิดของคนคนเดียว อาจทำให้คนในอาชีพเดียวกันต้องเสียชื่อ ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่มากครับ
การปฏิรูปการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่ จะมุ่งเน้นผลการดำเนินงาน ลดกฎระเบียบ และรายละเอียดการปฏิบัติงานลง ถ่ายโอนอำนาจการควบคุมจากหน่วยงานกลางให้หน่วยงานปฏิบัติ และให้ความสำคัญกับการควบคุมผลงานแทน ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ในการปรับปรุงผลงาน สร้างความสมดุลและการปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบ ค่านิยม และมีความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ครับ ซึ่งการสร้างดุลอำนาจโดยใช้ดุลพินิจต้องมีการ Check and Balance เพราะฉะนั้นจึงต้องจัดระบบการควบคุมครับ ระบบแรก ระบบควบคุมตนเอง ระบบที่ 2 คือ ระบบการควบคุมภายใน เช่น ยุทธศาสตร์ COSO ซึ่งได้แก่ 1. แต่ละคนจะต้องทำอะไร 2. ผูกพันและยึดมั่นต่อสิ่งที่ตนเองเคยทำ 3. แต่ละคนต้องได้รับทรัพยากรอย่างเพียงพอต่อการดำเนินการ 4. องค์การจะต้องเรียนรู้และปรับตัวตามสภาพการเปลี่ยนแปลง และระบบสุดท้าย ระบบที่ 3 คือระบบการควบคุมภายนอก ซึ่งเป็นการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารราชการแผ่นดิน คือบทบาทหน้าที่ขององค์กรอิสระ เพื่อเป็นปากเสียงให้ประชาชนทุกคนครับ